เห็นน้องอะค่ะ ที่ว่าเป็นลูกใหม่ของแม่ค่ะ เขาแบบเขาอยู่กันครอบครัว อย่างเงี้ยค่ะพี่ แบบเขา
ลูกใหม่ของแม่บุญธรรม
ลูกใหม่ของแม่แท้ๆใช่ค่ะ
แท้ๆ
ที่เขาไปมีครอบครัวใหม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เห็นน้อง เห็นน้องแบบอยู่กับพ่อกับแม่ของตัวเอง เงี้ยค่ะ แบบ
อืม
เราแบบเห็นภาพนั้นมาแบบตั้งแต่เราเด็ก ๆ เงี้ย ว่าแบบว่า เออ น้องได้อยู่กับพ่อกับแม่ คนนี้แม่เขา คนนี้พ่อเขา อย่างเงี้ย แต่แบบเราอะไม่มีโอกาสได้อยู่กับแม่เราแบบเหมือนที่เขาอยู่กัน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ น้อยใจว่า เออ ทำไมเราถึงไม่ได้อยู่ในส่วนตรงนั้นบ้าง ทั้ง ๆ ที่แบบเราก็เป็นลูกนะ เราก็เป็นพี่สาวนะ แบบมันอยากมีโอกาสที่แบบได้อยู่แบบเหมือนที่เขาอยู่กันบ้าง
แต่ว่าตะกี้เราก็บอกว่าอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมก็ ก็แฮปปีดี ชีวิตดีเลย อะไรเงี้ย
ใช่ เขาดูแลดีค่ะ
เหรอ แล้ว แล้วจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่ามันยังต้องการโมเมนต์แบบนั้น
ก็ในวันที่แบบพ่อแม่บุญธรรมเขาแยกทางกัน
อ๋อ เขาก็แยกทางกัน
ใช่ค่ะ
อืม เราก็เลยต้องการอืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกโหยหาอะพี่ ใช่
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้